สวัสดีกันด้วยนะครับสำหรับ ในเพจของเมืองคนดียูไนเต็ดวันนี้ครับการแข่งขันระหว่างเมืองคนดียูไนเต็ดครับเปิดบ้าน รับการมาเยือนของตรัง FC ครับ อ้าวในส่วนเริ่ม battle ครับ ตรังเป็น ฝ่ายเขี่ยเล่นบอลก่อนครับ ณรงค์ฤทธิ์จีเข้าหาลูกบอลตรงนี้ใครถึงบอลก็โอ้เปิดมาจะให้อูมาครับลูกนี้ แล้วก็ เอกพงศ์ กระชากขึ้นไปลูกนี้เปิดมาตรงกลางบอลมาที่ณรงค์ฤทธิ์กระชากแล้วหาจังหวะปั่นลูกนี้โอ้ เล่นสั้นๆมาที่อำนวยมองข้างบนแล้วเปิดมาอูมาแม่ เข้าไม่ถึงลูกนี้ครับ อานนท์มองด้านบนเป้าหมายที่อัฟฟี่เข้าถึงบอลแล้วก็จิ้มลูกนี้แม่ บอลไม่ตรงกรอบครับได้มาที่อำนวยเล่นสั้นๆมาที่อภิสิทธิ์ ต่อลูกนี้ไม่สวยอภิสิทธิ์หลุดเข้าไปกระชากลูกนี้แล้ว ใส่โอ้โห ชนะนนท์เปิดกึ่งยิงกึ่งผ่านลูกนี้แม่ ปัดออกมาได้โดยพานุพงษ์และยังเป็นบอลในการครอบครองของธีรเอาไว้แล้วก็เป็นธีรพงษ์เก็บไว้ได้จิ้มสั้นๆมาที่รัตนพลยัง
ตัดพง
ส่งมาสั้นๆที่ณรงค์ฤทธิ์ ด้านบนมองแล้วเปิดขึ้นไปลูกนี้ มาที่ถาปกรณ์มองด้านบนครอสลูกนี้ แล้วก็
โอ้โหเป็นประตูครับสำหรับตรัง FC ครับจังหวะนี้ครับเป็นการเข้าทำประตูของตัวเองเข้าประตูตัวเองนะ
แม่อธิศักดิ์
ตรัง FC ขึ้นนำ 1-0 จากการทำประตู เข้าประตูตัวเองของหมายเลข
นี้ ครอสเข้ามาเป้าหมายที่อานนท์แล้วก็แหม
โอ้โห คือขึ้นหม่งได้สวยครับสำหรับอานนท์
หลอกหนึ่งหลอกสองคณชิต ยังไปต่อได้อัฟฟี่มองด้านบนเปิดมาติดธนทัศน์ แหมแล้วก็ ลูกนี้ครับ
แม่
ผู้ช่วยตัดสิน
ผู้ ช่วยตัดสินตีธงก่อนนะครับนะ
อัฟฟี่ลูกนี้เก็บตกไว้ได้แล้วมาที่ฮานแทงช่องนี้ มาที่จักริด เปิดเข้าตรงกลางที่ฮานโอ้โหแล้วก็วิ่งเข้ามา tap in ครับ
ฮานอะไรอะ
เป็นประตูที่
ฮานยนซู
2ของตรัง FC ครับโดยฮานยุนซู
ผู้ทำประตูให้กับตรัง FC หมายเลข 10 เปิดโค้งเข้ามาครับบอลถูกมาที่คณชิตโยกเข้าขวายิงลูกนี้แล้วก็ข้ามคานไปนิดเดียวครับแม่จังหวะสวยสองจังหวะอำนวยไว้ไงครับจากตรงนี้อภิสิทธิ์ยิงลูกนี้แล้วตกพื้นแล้วก็บอลเข้าเฉาะจังหวะสองแม่ยังมีเอกพงศ์ครับ
ไม่ได้ครับเดี๋ยวลูกนี้
เอกพงศ์ครับ
และเนี่ยครับดู
แม่เหมือนหมดแรงไหมครับ แล้วก็โยกกลับไปแล้วครับ
ลิสวานแล้วก็ใส่ลูกนี้ทางขวาครับ มาที่ทิติโชติครับทิติโชติ มาทางขวาที่ถาปกรณ์ลูกนี้ ยังไปได้ครับแล้วก็เข้าซ้ายลูกนี้ซัด โอ้
นี่ขนาดเดินเล่นนะครับ
เข้าสู่ช่วงนาทีสุดท้ายแล้วครับคุณต้นครับ ลูกนี้
แล้วก็หมดเวลาการแข่งขันครับ เห็นว่าตรัง FC ครับบุกมาเอาชนะเมืองคนดียูไนเต็ด ได้2-0ครับ